ครับผมพี่พงศ์
ครับท่านสมาชิกและแขกผู้เกียรติครับก่อนอื่นผมขออนุญาตที่จะแนะนำ แขกผู้ใหญ่ในฐานะท่านเป็นที่ปรึกษาของพวกเรานะครับที่ได้เกียรติเดินทางมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับขอ
ครับพี่
เป็นเกียรตินะครับปรบมือต้อนรับท่านพลตำรวจเอกบุญชัยชื่นสุชนครับปรบมือเป็นเกียรติต้อนรับท่านด้วยนะครับ
ท่านก็นั่งอยู่โต๊ะด้านหลังครับผมซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักนะฮะ
ขออนุญาตแนะนำท่านพลตำรวจโทดรกรีนอินแก้วครับท่านอยู่โต๊ะหน้านะครับ
นะ ด้านนี้ก็เป็นอดีตผู้การนเก้าเก่าแล้วก็ผู้กำกับบางขุนเทียน
ครับ
ในเขตฝั่งธนเราเองแล้วท่าน
ครับก็มีท่านอธิบดีในสายงานอัยการมาหลายท่านเลย
ครับพี่
นะครับซึ่งวันนี้เป็นเกียรติกับพวกเราอย่างยิ่งนะครับที่ท่านซึ่งท่านแรกท่านอธิบดี สุนทรสุรวัฒนาวงศ์ครับปรบมือเป็นเกียรติกับท่านนะ
ครับผมท่านอธิบดีสุนทรอยู่ด้านหลังครับผม
ท่านอยู่ท่านอยู่โต๊ะด้านหลังนะครับ
นะท่านท่านอยู่ด้านหลังครับผม
แล้วก็ท่านอธิบดี ซึ่งท่านเป็นอดีตอธิบดีอัยการศาลทรัพย์สินนะครับขออนุญาตแนะนำท่าน
อดีตครับ
อธิบดี สนทัศน์สิงห์อภัสครับแนะนำท่านนะท่านอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับผมท่านสันทัดครับผม
และก็ขออนุญาตที่จะมาโต๊ะหน้านิดหนึ่งนะครับ
เป็นรองอัยการสูงสุด อดีตรองอัยการสูงสุดนะครับผม
อ๋ออดีตท่านรองอัยการสูงสุดขอประทานอภัยนะครับ
ใช่ไหมครับท่าน
ขอต้องขอประทานอภัยนะครับบุรีขออนุญาตแนะนำท่านอธิบดีพงษ์พิเชษฐ์จันทรพรกิจครับ
<laughs> ไม่ ครับ ซึ่งท่าน
ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะฮะหลังจากที่เราเปิดงานเป็นทางการจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านมากล่าวเป็นเกียรติสักหน่อยบนเวทีนะฮะต้องขออนุญาตนะครับ
มากล่าวเป็นเกียรติกับ กับทางชมรมเรา
ขออนุญาต
นะครับผม
ผมขออนุญาตแนะนำท่าน พลตำรวจตรีชวิโรจน์สิริสวัสดิบุตรครับ
อดีตผู้การจังหวัดตราดครับผม
ครับ ครับและก็ขออนุญาตแนะนำท่านต่อไปนะครับท่านพลตำรวจตรีดรภาดลประภานนท์ครับท่าน ท่านอยู่โต๊ะหลังนะครับ
ผู้การพาดลอยู่ด้านหลังครับผม
ครับและก็ขออนุญาตมาโต๊ะหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านพลตำรวจตรีสุรชัยเจ็ดพี่น้องร่วมใจ ครับท่านร้องเพลงก็เพราะนะครับ
ร้องเพลงก็เพราะนะครับผม
ครับ
ที่เจ็ดครับ
และก็จริงๆว่าที่ผู้การของเราอีกท่านหนึ่งนะฮะท่านอยู่โต๊ะหน้านะครับท่าน รองนเก้าของพวกเราครับขออนุญาตแนะนำท่านพันตำรวจเอกธีรชัยเด็ดขาดครับ
ไม่ผมจะเรียกผู้การก็บอกไม่ได้เชียร์ก่อนเชียร์ก่อน พี่ก้อยบอกเชียร์ก่อนอย่าเพิ่ง
ครับก็ ขออนุญาตแนะนำท่านผอ.สัญชัยสิงคารวนิชครับขออนุญาตแนะนำท่านนะครับ
ท่านเป็น ผอนะฮะเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาครับผมเพราะผมเคยปรึกษาท่านท่านก็ให้ความรู้ผม
ครับท่านรองเชาของพวกเรานะครับพันตำรวจโทเมธสิทธิ์วชิระปัญญาปัญญานนท์นะครับรองเชาของเรา
หรือ รองชาวเนี่ยใส่เสื้อสีชมพูนี่แหละครับผมรองชาวครับผม
ยศ ครับ ท่านพันตำรวจเอกนรินทร์โชติพงศ์พิธานนท์ครับ
ครับ
ท่าน
ผู้กำกับโรม
ผู้กำกับโรมนะครับ
ครับผู้กำกับอยู่สนบางบอนครับผมเส้นถนนเอกชัยแล้วก็ถนนกาญจนาภิเษก นะครับผม
นำพี่ขิงชัยรัตน์ของเราด้วยนะครับพี่ขิงชัยรัตน์ครับ
พี่เชิดศักดิ์วุ่นบำรุงรู้จักชื่อจริงไหมพี่
ครับไม่ค่อยรู้เลย
ไม่เคยรู้นะพี่ผมจำชื่อพี่อัยการครับผมประธานกลุ่มอัยการนะครับผมกลุ่มเพื่อนอัยการ
และที่ปรึกษาของนักธุรกิจสร้างสรรค์
ที่ปรึกษาธุรกิจสร้างสรรค์แล้วก็เป็นประธานกตตลสนภาษีเจริญ
ครับ
นะแกสวมหมวกหลายใบนะแป๊ะ
ครับและก็ขออนุญาตแนะนำท่านต่อมานะครับคุณสุทธิชัยศรีสิริทรัพย์หรือเฮียเฮียเม้งของพวกเรานะ
เรียนเมของเราครับผมครับผมอดีตประธานกตตลสนหลักสอง
ครับ กับผู้ใหญ่ใจดีนะเป็นที่ปรึกษาชมรมนะครับ
ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีครับผม
และก็ท่านประธานสุชาติอำนาจวิภาวีครับ
ประธานชมรมนักธุรกิจโชคดีครับผม
ครับ ครับและก็ ประธานกตตล เทียนทะเล
เทียนทะเลครับผม
นะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาของพวกเราด้วยนะครับขอแนะนำขอแนะนำคุณวิชัยชาญสายชนครับประธานกตตลเทียนทะเล
เทียน สนเทียนทะเลแล้วก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของ
ลงด้วยบรรยากาศสบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวมีเรื่องอีกหลายเรื่องเนาะที่
ครับ ครับผมท่านประธาน
ท่านโฆษกจะแจ้งให้ทราบ
ครับ
นะครับขออนุญาตเปิดงานอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ก่อนอื่นผมต้องกราบขอบพระคุณ ท่านประธานกิตติมศักดิ์ ท่านประธานที่ปรึกษา และประธานชมรม แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วม งานสวดอภิธรรมคุณแม่ของผม แล้วก็ในวันงานทำกงเต็กด้วย ต้องกราบขอบพระคุณ ด้วยความจริงใจ ในน้ำใจที่ทุกๆท่านได้มอบให้กับผม ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับนี้ต่อไปผมขอมอบเงินสนับสนุนให้กับทางชมรม เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
ประธานวิพงษ์รัตนศรีใจเป็นผู้รับขอทุกท่านได้โปรดปรบมือเป็นเกียรติและก็ร่วมอนุโมทนาสาธุเพื่อกุศลบุญไปถึงดวงวิญญาณของคุณแม่ผู้วายชนด้วยครับ
ครับผมเพราะว่าอันนี้ก็
ครับ
ทางเยทวิศักดิ์ก็ มอบให้กับชมรม
ก็สวัสดีกล่าวคำสวัสดีกับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธาน อาเฮียเล็กนะครับ แล้วก็ท่านประธานที่ปรึกษาอาวุโสทั้งสองท่านนะครับเฮียเม้งและ เอแปะนะครับ นะครับที่ ให้ผมมาเข้าชมรมนี้นะครับแล้วก็ เจเล็กก็เลยตั้งเป็นที่ปรึกษานะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับได้มาพบปะสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็เคยพบปะกันมาทีแล้วที่กาญจนบุรีนะครับเคยตอนนั้นผมก็ไป ดำรงตำแหน่งอยู่อธิบดีแรงงานที่กาญจนบุรีนะครับเมื่อปี หกสี่ หกสี่นะครับตอนนั้นไปเจอกันทีแล้วที่โรงแรมเฟนิกซ์กาญจนบุรีนะครับครั้งนี้มันเป็นครั้งที่สองผมก็ว่าจะไปจะไปทุกครั้งนะเฮียเก้าก็บอกเชิญตลอดนะครับทุกวันที่ยี่สิบสามนะครับผมก็ มันตรงกับวันธรรมดาละผมก็เลยเข้ามาไม่ได้แล้วต่อไปนี้ก็คงอาจจะไปร่วมทุกครั้งนะครับ ถ้ามีวันว่างก็คงจะว่างคงจะ ว่าไม่นัดใครแล้ววันที่ยี่สิบสามนะครับจะไม่นัดใครนะครับเพราะเฮียเก้าเชิญผมตลอดจริงๆครับนะครับ
จริงจริงหรือเปล่าพี่โต จริงนะนะพี่โต
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติผมเข้ามาร่วมกับชมรมนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำประโยชน์ให้ชมรมได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ยินดีรับใช้นะครับมีอะไรจะปรึกษาด้านกฎหมายนะครับหรือว่ามี
วันที่ยี่สิบสาม
พรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับที่มีติดขัดในเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนานาก็ยินดีรับใช้สมาชิกทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีและอธิบดี
ขอให้ทุกท่านที่เกิดเดือนตุลาคมนี้นะฮะ
เปิดไฟเลยครับเปิดไฟให้หมดเลย
มีอายุยืนหมื่นปี ราศีแจ่มใสให้มีคนรัก เจอใครก็มีแต่คนรักใคร่ทั่วๆไปนะฮะ ทำอะไรก็สมปรารถนาตลอดไปเลยครับโอเคครับ
Happy birthday
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ครับก็เรียนเชิญท่าน อธิบดีสุนทรให้เก็บร้องเพลงต่อในช่วงนี้เลยนะท่านนะ
อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราคนมัน บทเพียงละครอย่าเอามาเลยสุขทุกข์ยังเคยรักก็เป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญและกรรมบันดาล อย่ามัวต้องแฝงทุกวันเป็นไร เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกไป ทำให้ใจ เลินเลือสุขไปเลยดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้าไปให้พอใจชื่นชื่นใจดำรง อยู่ยงคงยืนขออายุยืนยืนยืนเดียวให้ชื่นใจ มีใจรักมั่นคง ไม่มีผู้ใดเสมอ ข้าเป็นแสงสว่างงามนเพชรประกายเลิศเลอ ฉันได้ทุกที จากเธอ ฉันภูมิใจและสุขใจทุกคืนวัน ลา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  ลา ลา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  ลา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  ฉันสุขใจทุกคืนวัน
Can wait around for some things, others you needed yesterday. Be mindful that the rains are coming, so you don't lose track of where you've been. I remember days full of sunshine, rivers of gold and blue and grass is green. In fact, I imagined it any other way than how it turned out in the end. I thought it would be you. Yes, I thought it would be you. Standing next to me, babe, in the sunlight of our days. Standing next to me, babe, I thought there'd be no other way. You're standing next to me, babe, and you'd hold my hand and say, you'd always be there, standing next to me.
You lose your grip on Sundays and never know what might have been. So why is it in hindsight you can see so crystal clear? Remember days full of sunshine, rivers of golden blue and sunsets clear. In fact, I remember it any other way than how it turned out in the end. I thought it would be you. Yes, I thought it would be you. Standing next to me, babe, in the sunlight of our days. Standing next to me, babe, I thought there'd be no other way. You're standing next to me, babe, and you'd hold my hand and say you'd always be there, standing next to me. Standing next to me, babe, in the sunshine of our days. Standing next to me, babe, I thought there'd be no other way. You're standing next to me, babe, until the twilight of our days. You're standing next to me, babe, and you would hold my hand and say you'd always be there, standing next to me.
Hey girls, gather round. Listen to what I'm putting down. Hey baby, I'm your handyman. I'm not the kind that uses pencil or rule. I'm handy with love and I'm no fool. I've fixed broken hearts, I know, but I truly can.